พระบารมียิ่งใหญ่มิ่งขวันของปวงชาวไทย้าทรงเป็นร่มโพร่มใสจอมทัพไทยผู้งามสงา่าแผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตาดุดดังแสนทองจากฟากฟ้า,าสุภาุดท้ายไพรฟ้าสุขใจสะดุดีก้องฟ้า ราชาและจอมราชันทรงเปี่ยมพระพปริชาชานสมดังขัตติยะไทยบูรสศนิกรถวายพระพรเธอไทยในหลวงของคนไทยองค์พระอวชิรกล่าวเจ้าอยู่พระบารมี ของไทยโดยธรรมทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำเพียรร่วมทำสร้างจิตอาสาทิ้นแดนใกล้ไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชาหล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระราชาขอพักดีสืบไป ปวงข้าพระพุทธเจ้าพระสนิกรไทยผู้จงรักภักดีพร้อมทำหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามบทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สมดังขัดเตียาไทยปูนผสมนิกรถาวายประพรเธอไทยในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรกล่าวเจ้าอยู่หสะดุดีกองฟ้าพระราชาและจอมราชันทรงเปลี่ยมพระปริชาชานสมดังขัตติยา ด้วยความสำนึกรักศรัทธาหวงแหนและรับผิดชอบต่อแผ่นดินมาตุภูมิอย่างสูงสุดตามวิธีการที่ถนัดและตามโอกาสที่อำนวยภายใต้กรอบระเบียบข้อบังคับของกฎหมายอย่างเคร่งครัด